นี้เรากินหมูกระทะ แม่ ดูวุ้นยัง
อ๋อ ใช้ไม่ดีหรอกมั้งในเน็ตที่มันหลอกใช่ไหมที่มันทำเป็นคลิปที่มันเรื่องเชื่อมใช่ป่ะ
เออเดี๋ยวดูให้
นี่ โอ้โหพ่อคุยกับเพื่อนแล้ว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 
เออต้อง
เปิ้ลกับอาอ้อ
ต้องลองดูเราเหมือนแม่งแม่งดูแม่งแม่งหลอกหลอกกันไม่รู้อ่ะ
ไหนไปดูดิ ไหนลุงเปิ้ลกับอา มาเห็นไหมคะ
เตาแก๊สปิ๊กนิกเหรอ ถ้าพื้นที่พอจะติดไฟเพราะเราไม่รู้ว่าจะทำกับข้าวหรือเปล่าไง แต่ไอชุดเนี้ยไอชุดที่เรา
ปวดขี้เหรอ
ฮะ
ปวดขี้เหรอ
โอ้เห็นแล้ว
ปวดขี้เหรอ
แต่ไอชุดเนี่ยที่จะปิ้งปิ้งเนี่ยไปอยู่แล้วแหละ
อ่ะอยากเห็นแมวอยากเห็นแมวนี่ โอ้แม่อยู่ไกลขอไปหาแม่หน่อย
ไป ไปไปเฮ้ย
ไปไหน
จันปวดขี้ ฮะ
จูลาเซบีลาเซดูนี่นะคะ
ไอ้ตันปวดขี้กัปตันปวดขี้
ฟังเพลง
ไม่รู้อ่ะนั่นน่ะ
และฟัง
น่ะพอ เออกูซื้อ roll bar อยู่ไอ้เปิ้ล roll bar ใส่ท้ายกระบะกูอะ แล้วกูจะใส่ตะแกรงข้างบนอ่ะ ก็พื้นที่มันใส่พอไม่พอเออ มีที่ไหนถูกๆบ้างวะกูเห็นในเน็ตขายสองพันเจ็ดมันถูกไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ก็นั่นไง ฮะ เหรอ
ฟังหนูนะคะ
ข้างบนไง
อันดับแรก
เออเออใช่
นี่
ตากผ้าไอ้เหี้ย
นี่
มันสี่ประตูไงแล้วกูใส่ของอ่ะมันไม่พอ อืม แล้วกูกูก็ขนของไปทีโอ้โห
คนนะคะ
ในเน็ตโอ้เชี่ยเชียงรายแม่งพร้อมตะแกรงเก้าพันกว่าเกือบหมื่นนะเปิ้ล
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม
ของใหม่ดิ ของใหม่สองพันเจ็ดไม่ใช่ไม่ไม่รวมถาดนะ เฉพาะ roll bar roll bar มันครึ่งฮะ เออมันมีถูกสองพันเจ็ดบางร้านก็สี่พันห้าสี่พันกว่าบาทนี่คือไม่รวมถาดนะ แต่มันไม่ได้ใช้ทำงานอะไรดิก็ไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นมั้ง เราไม่ได้เอาวางของหนักไง ไม่กูไว้ใส่แค่เต็นท์เองเต็นท์มันไม่ได้หนักพวกเต็นท์พวกอะไรมันไม่ได้ขนแบบของใหญ่ๆอย่างนั้นไง